ฟังนะพี่ FC ฟังตรงนี้ก็ได้ ผมจะได้บอก ฟังนะครับพี่ FC เข้ามาที่ Messenger ก่อนนะ ให้พี่ FC เข้าไปที่ Messenger ก่อนนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้จะเป็น Chat Story นะครับ แล้วก็เมนูนะครับ ข้างบนมีการตั้งค่านะผมมี Marketplace คำขอส่งข้อความผมจัดเก็บคำขอเป็นเพื่อนนะครับ Chat AI Studio สร้าง AI นะผม แก้ไขชุมชนนะผมสร้างมิตรภาพที่ดีและสร้างชุมชนนะ FC นะครับ เดี๋ยวผมพาไป มันต้องอยู่ตรงนี้แหละ FC น่าจะแวบๆนี่แหละจะจำได้นะ มันต้องอยู่ที่จัดเก็บอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็เลยลืมเลยทีนี้ มันจำนะครับ แต่ว่านี่นะ FC น่าจะลืมอยู่ตรงการตั้งค่านี่หรือเปล่า ผมลืมบอกไปนะพี่ FC ให้พี่ FC เข้าไปที่การตั้งค่าด้วยนะครับ ข้างบนเป็นสลับบัญชีครับผม ข้างล่างลงมาก็คือโหมดมืดระบบผม สถานะกำลังใช้งานเปิดผม ชื่อผู้ใช้นะครับ ศูนย์ครอบครัวนะครับ ศูนย์ครอบครัวคำสั่งซื้อการชำระเงินนะครับ อวตารการแจ้งเตือนและเสียงครับผมนะครับ ความช่วยเหลือด้านการเข้าถึงครับผมนะครับ การเคลื่อนไหว ลดการเคลื่อนไหวระบบนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะ ให้พี่ FC เข้าไปที่ พี่ FC ครับ ให้พี่ FC เข้าไปที่พี่ FC เห็นลูกศรคำว่าความเป็นส่วนตัวไหมครับ ให้พี่ FC ผมข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ รายละเอียดส่วนตัวรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยบัญชีผมนะครับ ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะครับ รายละเอียดส่วนตัวนะครับ ศูนย์บัญชีจัดการการตั้งค่าและการใช้งานแบบเชื่อมต่อระหว่างแอปบนเทคโนโลยีเมตากฎหมายนโยบายความช่วยเหลือ รายงานปัญหาทางเทคนิคนะครับผมนะตรงนี้นะครับ ขยับโทรศัพท์เพื่อรายงานปัญหาไม่ควรส่งรายงานเกี่ยวกับการใช้งานที่ไม่เหมาะสมหรือนี่นั่นนะผมนะ FC หรือว่าจะคลิกติ๊กรายงานต่อครับผมเนาะนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ Chat Head ครับผมนะครับ ความทรงจำรูปภาพสื่อโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตครับผมนะครับ การตั้งค่าระดับมืออาชีพนะครับ การแจ้งเตือนและเสียงครับผมตรงนี้คือการแจ้งเตือนและเสียงนะครับ ให้พี่ FC ติ๊กที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เนาะเข้าใจไหม FC ตรงนี้นะครับ ปกป้องบัญชีของคุณดูวิธีรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงไม่ <coughs> นะครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยปกป้องบัญชีของคุณ ดูวิธีรักษาความปลอดภัยผมนะครับ <coughs> ไม่ใช่ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับผมปกป้องบัญชีของคุณดูวิธี ปกป้องบัญชีของคุณดูวิธีรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับผมนะครับ ตรงนี้นะ มีอะไรบ้างแชทที่ถูกรายงานครับผมนะครับดูอัปเดตเกี่ยวกับการรายงานของคุณระบบความปลอดภัยและสุขภาวะ ผู้ติดต่อที่ซ่อนไว้ซ่อนผู้คนจากการเป็นผู้ติดต่อที่แนะนำของคุณผมการรักษาความปลอดภัยล็อกแอปปิดผมแชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางนะครับจัดการตั้งค่าแชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางของคุณผมการท่องเว็บอย่างปลอดภัยจัดการคำเตือนสำหรับเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยผมนะครับ คนที่สามารถติดต่อคุณได้การนำส่งข้อความเลือกว่าใครที่สามารถส่งข้อความถึงคุณได้ผมนะครับบัญชีถูกจำกัดจำกัดการโต้ตอบกับคนบางคนผมบัญชีถูกบล็อกป้องกันไม่ให้บุคคลติดต่อคุณนะผม สิ่งที่คนอื่นเห็นคือใบตอบรับการเปิดอ่านบอกให้ผู้คนรู้ว่าคุณอ่าน ใบตอบรับการเปิดอ่านบอกให้ผู้คนรู้ว่าคุณอ่านข้อความของพวกเขาแล้วสถานะการใช้งานให้คนอื่นเห็นได้เมื่อคุณใช้งาน Messenger เปิดผม การควบคุมสตอรี่เลือกว่าใครสามารถเห็นสตอรี่ของคุณได้บ้างขั้นสูงปกป้องที่อยู่ IP ในการโทรซ่อนที่อยู่ IP ของคุณจากผู้มีส่วนร่วมของคนอื่นในการโทรนะครับ อันนี้นะ FC นะตรงนี้นะจะแคปไปให้นะครับ แล้วให้พี่ FC ติ๊กคำว่าปกป้องบัญชีของคุณดูวิธีการรักษา <coughs> ไม่ใช่ FC นะครับให้พี่ FC ติ๊กที่ปกป้องบัญชีของคุณดูวิธีรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนให้พี่ FC ติ๊กเริ่มครับผมตรงนี้นะครับติ๊กเริ่มไว้เลย ตรงนี้นะครับ รักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยการดำเนินการ1รายการต้องครับผมนะครับ รหัสผ่านผมนะครับการท่องเว็บไซต์อย่างปลอดภัยนะครับ การตรวจสอบข้อมูล <coughs> นะครับผม รักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยการดำเนินการ1รายการที่ต้องครับผมนะครับตรวจสอบข้อมูลติดต่อของคุณหากคุณถูกล็อกออกจากระบบบัญชีของคุณคุณจะต้องใช้อีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ของคุณปัจจุบันผมให้เราติ๊กตรงนี้นะ FC นะครับ ตรงนี้นะครับ คุณ ดำเนินการครบหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับคุณดำเนินการครบหมดแล้วเป็นปัจจุบันเพิ่ม คุณดำเนินการครบหมดแล้วเป็นปัจจุบันข้อมูลติดต่อครับผมนะครับอัปเดตรหัสผ่านการท่องเว็บไซต์อย่างปลอดภัยผมให้เราติ๊กตรงนี้นะ FC นะ นี่ ติ๊กให้ ตรงนี้นะครับ คุณดำเนินการครบหมดแล้วนะผม FC ตรงนี้นะครับให้เราติ๊กตรงนี้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม FC นะครับ แค่นี้เนาะ FC เข้าใจเนาะนะครับ